ท่านนี้บอกว่าทานยาคุมมาแล้ว 20 ปี ตอนนี้อายุ 50 แล้วควรจะหยุดดีหรือไม่นะฮะ แล้วก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าหยุดกลัวจะท้องครับอาจารย์
ก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าอายุ 50 ปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านะครับรับประทานยาคุมมานานตั้ง 20 ปี อาจจะลองหยุดดูก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าหยุดดูแล้วนะครับประจำเดือนไม่มาเนี่ยก็น่าจะสบายใจนะครับว่าได้เป็นสมาชิกสมาคมวัยทองไปแล้ว
ครับผม
โอกาสจะมีไข่ตกหรือตั้งท้องก็คงไม่มีแต่ถ้าหยุดแล้วประจำเดือนยังมาอยู่เนี่ย
อืม ครับผม
อาจจะต้องไปพบแพทย์นะครับเพื่ออันที่หนึ่งเลยนะครับ เช็คดูระดับฮอร์โมนสักนิดหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยจะต้องปรับชนิดหรือขนาดของฮอร์โมนที่กินในยาคุมให้มันลดน้อยลงไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าฮอร์โมนจากยาคุมที่ทานอยู่เนี่ยบางทีขนาดมันอาจจะสูง
ครับผม ครับผม ครับผม
เราอายุตั้ง50แล้วอาจจะต้องปรับระดับลงมาสักนิดนึงนะครับ
ครับผม
จะได้ไม่มีอันตรายอะไร
อาจารย์จำได้ไหมว่าเคยมีเคสที่เราไปต่างจังหวัดแล้วมีท่านหนึ่งนะฮะเป็นสุภาพสตรีอายุประมาณใกล้จะ60แล้วมั้ยฮะเธอบอกว่าประจำเดือนยังมีมาอยู่เลยอาจารย์
ครับ อันนั้นถือว่าผิดปกตินะครับ
อ๋อ
อันนั้นแสดงว่าผนังมดลูกอาจจะหนาผิดปกติแล้วก็มีเซลล์ผิดปกติภายในโพรงมดลูกด้วย
ครับผม อืม
ถ้าอายุ60แล้วประจำเดือนยังมาเนี่ย อาจจะต้องไปขูดมดลูกนะครับอาจจะต้องเอาชิ้นเนื้อบริเวณผนังมดลูกไปตรวจดูนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอย่านิ่งนอนใจนะครับเพราะว่า
ครับ อือฮึ อืม
โดยเฉลี่ยเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ย
ครับ
จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองเนี่ยประมาณ50อะครับ
อืม ครับผมอุ๊ยอาจารย์ไม่ใช่ว่าบางท่านอุ๊ย50ฉันยังมีประจำเดือนอยู่เลย60ฉันยังมีอยู่โอ๊ยฉันยังสาวไม่ใช่
จ้า
มันเสี่ยงอันตรายนะต้องระวังให้ดี
ครับอันตรายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ มะเร็งของตัวมดลูกอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับหรืออาจจะมีติ่งเนื้อหรือชิ้นเนื้ออะไร
อา ครับ
นะครับอยู่ภายในโพรงมดลูกทำให้มีเลือดออกผิดปกติเหล่านั้นนะครับ
ครับผม